ก็หลายๆคน คงอาจจะเห็นแล้วนะครับว่า บ้านของเรานะครับ มันค่อนข้างที่จะ ไม่สวยนะ ดูผมเตรียมพื้นที่ไปแล้วนะ เนี่ย เฉยๆนะครับผมว่ามันโคตรจะ ไม่สวยนะ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ผมปลูกแครอทนะ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ มันเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา อุปกรณ์มาแต่งนะครับตรงนี้ให้มัน สวยงาม EP นี้เป็น EP ชิวๆนะครับดูโอ้ ตายไหมนี่ โอเคเรายังไม่มี ที่ขุดดินเป็นเนเธอร์ไลน์นะครับขอไปหาก่อน แต่ว่ายังไม่หา EP นี้นะ อันนี้เป็นทางลัดนะครับ ประตูเนเธอร์นะครับ ไปหมู่บ้าน NPC นะครับ คือมันมีของตกแต่งนะครับอยู่ตรงนั้น จาก EP ที่แล้วที่ผมพาไปดูนะครับเนี่ยเราก็วิ่งมาตรงนี้นะ ผมต่อไว้2ทางนะครับเพราะว่า safe นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายนะ โอเคเนี่ยผมทำไว้ เดี๋ยวจะมาทำใหม่อยู่นะครับ โอเค มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะ ไป มันไม่ทะลุนะครับมันจะเข้าไปในเนเธอร์ ไป คือที่ผมมาตรงนี้เพราะว่าอะไรเหรอครับ ตรงนี้มีฟาร์มเหล็กนะครับ แต่ฝั่งขวาของฟาร์มเหล็กมันมี เป็น biome ที่มันมีต้นซากุระนะครับผมจะเอาไปตกแต่งนะครับ บ้านของเรา โอเค เนี่ย ดูเฉยๆครับเผื่อมันเกิดเนี่ยครับตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปเลยแล้วกันนะ โอเคมันถึงแล้วนะครับ ปึ๊บเราก็ตัดไปนะครับ คือไม้เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะแล้วก็ผมจะเอา ต้นอ่อนมันนะ อันนี้เป็น ที่มันร่วงลงมานะครับ นะเดี๋ยวผมขอตัดไม้แป๊บนึงนะครับ โอเคตัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะตัดเร็วนะ ชึบ โอเคเอาให้หมด ปึ๊บสูงเกิน อันนี้รีบตัดนะครับ ไม่อยากให้คลิปนานนะ ปึ๊บ สูงเกิน ชึบ เอาตัวนี้ได้ครับ ง่ายๆ ชึบ โอเค ผมว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราไปเก็บต้นอ่อนนะครับ เนี่ย ถ้าเราตัดหมดมันก็จะทิ้งต้นอ่อนลงมานะครับ ปึ๊บ คือมีสติ๊กด้วยนะ เอาแค่นี้นะครับ เอาอีก เอาอีก โอเค เราไปตกแต่งนะครับ ตกแต่งหน้าบ้านของเรา เอาสวยๆเลยรอบนี้ ไป ผมว่าผมกลับเลยแล้วกันนะครับ คือผมมีม้าอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ขี่นะ ไป เดี๋ยวผมขอวับไปที่บ้านของเราเลยแล้วกันนะครับ โอเค นี่มาถึงบ้านแล้วนะ อันนี้ทางลัดนะครับ เป็น ทางลัดในเนเธอร์นะครับ ง่ายๆนะ ใครที่ไม่รู้ก็ เอาพื้นที่โล่งนะครับ มาหาร8มันก็จะได้ทางลัดนะครับ ในเนเธอร์ มันทำให้เราเดินทางเร็วขึ้น8เท่านะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับ นี่ทำทางขึ้นไว้ ปึ๊บ โอ้โห มันขุดเร็วเกินนะ โอเค โอเค คือจากจริงไม่ควรเอา พอดินตัวนี้ทำนะครับ เพราะว่า มันเป็นพอดิน ดินชาร์จนะ ไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ ปลูกเลยนะครับ สุ่มปลูกมั่วๆนะ โอเค หมดยัง จึบ ตรงนี้อีก ไป ผมว่ามันถี่เกินไปวะ เอาออกนิดนึงนะครับ เราใส่ประมาณ ตรงนี้ ปึ๊บ เอาแบบห่างกันหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับ อ๋อ คือจัดเรียงให้มันสวยๆนะ เมื่อกี้มันใกล้กันเกินไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็เก็บ ไปครับ ผมว่าผมไม่อยาก เล่นฝนกับฝนนะครับผมนอนดีกว่า เดี๋ยวบ้านเราหายนะครับเนี่ยฟ้ามันผ่าเลย อันนี้พิมพ์มั่วนะครับ แล้วก็เรามี นะ เดี๋ยวผมจะไปเอา แร่ใน Nether มานะครับ เป็นพื้นดินใน Nether นะ เราต้องใช้ silk touch นะครับในการขุดนะเอามาตกแต่งนะเดี๋ยวผมขอไปเอาแป๊บนึงนะครับ โอเคผมมานรกนะไม่ไกลหรอกครับ แล้วก็จิ้มเลย ลองขุดแล้วแหละเอา fortune ขุดมันไม่ได้นะ ต้องเอา silk touch เท่านั้นนะครับมันถึงจะได้ เป็นบล็อกแบบของมันเลยนะครับเนี่ยรอนี่ปลูก มันก็จะขึ้นหญ้าเยอะนะครับ โอเค ขุดเลยครับเร็วๆปึ๊บ อันนี้ใช้เยอะนะครับ สวยอยู่นะ นี่มันขุดเร็วเกินนะผมอะ ปึ๊บ โอเคผมขุดไปสักพักหนึ่งนะกลับดีกว่าครับ คือผมงงมากนะเพื่อนผมนะมันเอาไม้อะ แทนที่มันจะแปรรูปนะมันเอาไม้แบบสดๆมาตั้งเลยเพื่อ ไปเราไปอยู่กับพิกซอมบี้นะครับกลับเลย อันนี้เป็นกล่องนะครับเอาไว้เวลาผมตาย คือ อุ้ยต้นไม้โตอ่ะ ผมไปนรกต้นไม้ก็โตอ่ะงง คือเมื่อกี้ผมไม่ได้เร่งอะไรเลยนะมันโตเองครับ จริง เราขึ้นมาตัวนี้นะครับ ทางเราทำไว้นะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อครับ ก่อนอื่นเลยนะผมจะ เอานี่ออกก่อน ปึ๊บ นะปลูกให้มันสวยๆนะ แบบนี้โอเค เราต้องเล็งดีๆนะครับถ้ามันโดนหญ้าตัวเดียวมันจะขึ้น น้อยนิด ไป เป้าหมายของผมคือประมาณตรงนี้นะครับ เราจะถางออกนะ ใช้พลั่วถางเลย นะ ผมว่ามันคงจะนานนิดนึงนะ อุ๊ย อย่างเร็ว ดูครับ ที่คุณเราก็เร็ว โอ้โห โอ้โห เกิน ไปครับ ผมว่าไม่จำเป็นต้องเอาตัวใหม่หรอก เอาแค่อันนี้ก็เพียงพอสำหรับผมแล้วนะ เอาจริง ไป เก็บดินครับ เราจะเอาบล็อก Nether มาวางนะครับ เร็วเกินนะ เพลินดีครับ โอเค ดูก่อนนะ ประมาณ มันขุดเร็วมากครับ เอา อันนี้ออกไป เรามีเยอะนะครับ เก็บดินของเรามานะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค จากนั้นก็ เอาบล็อกมาวางนะ ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ เดี๋ยวผมขอ เร่งความเร็วเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผมทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ แป๊บเดียวจริงๆครับ แต่ว่ามันไม่พอนะ เราต้องไป Nether อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห ไปไปมาๆอยู่นะครับ ขอนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไป Nether เลยแล้วกัน เดี๋ยวกลัวคุณดูเบื่อนะครับ เมื่อกี้ผมรีบไปหน่อย เดี๋ยวผมก็จะมาขุดลึกๆเลยแล้วกันนะ ก็หลังจากนี้ผมก็จะตัดไปเลยนะ ผมขุดในนี้แป๊บเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน ที่ตกแต่งของเราเลยนะครับ โอเคผมได้มาแล้วนะ รอบนี้ผมเอามาเยอะอยู่นะครับ เผื่อไม่พอนะ ผมว่ายังไงก็เหลือๆแล้วรอบนี้ เราก็ เอาให้มันเต็มเลยนะครับ โอเค เอาดินวางไว้ ปึ๊บ จืบ ตรงนี้ได้ครับ ง่ายๆ โอเค เหลือๆผมเอามาอย่างเยอะ รอบนี้ ปั๊บ ปั๊บ จะเสร็จแล้ว คือมันมีหลายสีนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาหลายสีมาตกแต่งเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็ ทำทางเดินมานะ ผมจะเอาตัวนี้ออกปึ๊บ ให้มันเลี้ยวมาตรงนี้ก็ ให้มันต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดออกนะ ปึ๊บ ทำเป็นทางเดินนะ โอเค เดี๋ยวชิวทอดขุดดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่เสียบล็อกไปฟรีๆนะ แบบ นี้ก็เราได้ทางเดินแล้ว อันนี้เราทำเป็นสแลบนะครับ โอเค โอ้โหเราเพิ่งแปรรูปเลยนะ นะครับ มีกล่องคราฟปะวะ ผมว่าทำกล่องคราฟดิ โอเค ตรงนี้ เราก็วาง แถวนี้เลยนะครับ เพื่อได้ใช้นะ นี่นะครับ ทำสลับชมพู เอามา แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ แล้วก็ปึ๊บ วางแบบนี้นะ ใครที่อยากทำตามผมก็ทำเลยนะครับ สวยดีผมว่า โอเค ทำให้มันกว้างๆนะครับ ไม่อยากให้มันแคบเกินนะ เนี่ย กว้างๆเลย คือไม่จำเป็นต้องสมส่วนนะ ถ้าสมส่วนเกินผมว่ามันไม่สวยนะ ก็ทำแบบ ทำปนมั่วไปครับ สวยดี โอเค วันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ นะ ปึ๊บ เนี่ย เราก็เดินมา เป็นไงครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เอาดินวางไว้ในนี้ นะ เราจะปลูกต้นซากุระด้วยนะครับ ในความคิดผมนะ ที่ผมเก็บต้นซากุระไว้ วางกับปึ๊บ โอเค อันนี้มันขุดเร็วเกินนะ เอาอีกต้น ปั๊บ เห็นไหม หลังจากนั้นก็ ปลูกอันนี้ไว้นะครับ ผมก็จะเอาต้นซากุระมาใส่นะ อันนี้เป็นของตกแต่งจากเนเธอร์นะครับ มีน้องผึ้งมาอาศัยอยู่ด้วย ไปครับ อันนี้ผมจัดแล้วนะ ผมจัดบ้านละ สวยๆเลย รอบนี้ ก็จริง เอาทำไมมันออกไม่ได้วะ เฮ้ย ออกยากวะ มาครับ เราก็ดินใส่ เพื่อเราจะปลูกต้นไม้บนโลกนะครับ จึ๊บ โอเคแล้วก็ เป็นต้นไม้ เอาต้นทำต้นธรรมดาได้กันนะครับเพราะว่าเราปลูกต้นซากุระละ ไม่มีวะ เดี๋ยวไปเอาต้นไม้มีก่อนครับ เราลืมอะไรไปนะ โอเคเอาเป็นต้น เอาปนเปไปกับซากุระเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยเฮ้ยมันออกไม่ได้ นะ แต่ผมรีบครับวันนี้ ผมไม่สนละ ปึ๊บ ซากุระมันโตไวจังวะ อันนี้ผมไม่จะทำทางเดินไปนะ ปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ก็ทางเดียวนะ จึ๊บ เฮ้ยคุณเร็วเกิน ปึ๊บ โอเค นี่ก็ ทำออกมานะเพื่อไว้ อนาคตได้ใช้นะครับ โอเค นะ ไปครับ เนี่ยมันติดแล้วครับโอ้โหผมว่าผมเอาฉลับวางโอเค เข้าง่ายหน่อย ตรงนี้ก็มี เอาอันนี้เก็บไว้ก่อน ผมว่าผมจะไป ทำรั้วนะครับเอาไว้ตกแต่ง เรามีรั้วนี่อยู่ แต่ว่า คืออยากได้รั้ว ซากุระนะครับ เฮ้ย จะคาบสติ๊กโอเค ปึ๊บ วิธีการคาบรั้วนะ ดู เฮ้ยยังไงวะ แล้วก็เอาอันนี้รอบๆมัน โอเคนี่ไง ได้แล้ว ในนิดหน่อย เอาอีกครับ โอเค64อันผมว่าน่าจะพอนะ โอเคเอาตะเกียงไปตกแต่งด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตกแต่งเป็น เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย มีตะเกียง7อัน อันนี้แรกมาจากชาวบ้านนะครับ โอ้โหสวยอยู่นะ เอาจริง ผมว่าสวย อันนี้ก็ ทำแบบนี้นะ แล้วก็เอ้ย ผมเอาจีตอคุณดีกว่า ผมกลัวมันพัง ปรับ โอเค ต้องเยอะๆหน่อยนะ ตรงนี้ด้วย โอเควางได้เลย อันนี้ก็เป็นทางเลี้ยวมาครับ โอเค นะ อันนี้ก็แบบเป็นแบบเหมือนให้รู้ว่าต้องเดิน ตามทางนะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะ นี่ เห็นไหม ผมว่าสวยนะ โอเคนะ ส่วนตัวครับ ส่วนตัว อาหารเราก็จะหมดแล้ว โอ้โห ก็แบบเพลินเกินนะครับ อันนี้ก็ใส่ตะเกียงไปหน่อย ชึบ ให้มันสว่างสว่าง ชึบ นี่ สวยเปล่า โอเค โอเค เมื่อกี้ผมไปฟาร์มบัวมิวมานะ แล้วก็เอามาตกแต่งนะครับ เนี่ย ผมชอบนะครับ เวลามีหญ้าเกิดเยอะๆแบบนี้ นะ สวยดี เอาจริง เนี่ย สวยเกิน นี่นะครับ ที่เราตกแต่งไว้ นะ ก็ต้องรอแค่ไม้โอ๊กต่อนะ โตโต นะ เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ไม้โอ๊กโตเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวฮู้ อันนี้สวยนะ ก็คือในเรื่องที่คลิปยังไม่ลงนะ ผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งนะ แต่ไม่ได้เล่นเยอะหรอกครับ เพราะว่ารอคลิปตัดคลิปอยู่ ผมก็ได้ตกแต่งมาประมาณนี้แล้วนะ อันนี้เล่นมา ไม่แทบไม่ได้ทำอะไรนะ ก็วิ่งเล่นแต่แถวนี้แหละครับ นะ ก็เติมนู่นเติมนี่นิดนิดหน่อยๆนะ นะ เนี่ย มีโบนมิล ใช้ไป ก็รู้สึกว่ามีผึ้งมาทำรังนะ เนี่ย น้ำตรงนั้นผมก็ เอาไปต่อเล่นนะครับ คือว่าจะทำแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะ ทำให้มันบินขึ้นไปนะเหมือนของพี่แท็กเกอร์นะ แต่ว่าเขาน่าจะทำแบบ ต่อทีละชั้นทีละชั้นนะ อันนี้ผมไปต่อข้างบนลงมาเลย มันเลยไม่ได้นะ มาครับ ขอดูวิวนะครับ มุมของเรา สูงอีกนิด ผมว่าไม่สวยวะ เนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ แต่รู้สึกว่ามันบังอยู่นะ เดี๋ยวไปลงไปหามุมก่อน ข้างล่าง ตรงนี้วะ 2 3 4 5หาวิวสวยๆนะ ปิดคลิป เนี่ย เอ้ย ตรงนี้สวย นะ ปึ๊บ เอารูปนี้ไหม เดี๋ยวลองมาตรงนี้ดู ตรง นี้ โอเค สวยมาก ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย